เพื่อนทุกคนวันนี้ Pocky จะมารีวิวสิ่งนี้ค่ะมันคือเลนส์นะคะเป็นเลนส์ เซล ซีรีส์อะไรสักอย่างนะคะ อะไรสักอย่างค่ะไม่แน่ใจนะคะ มันคือซูเปอร์ อะไรไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจมาดูข้างๆกันเลย ข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะคะ ข้างหลังค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น before after อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลังนะคะ อันนี้คือก่อนที่เราจะ ใส่ตัวนี้ อันนี้คือหลังที่เราใส่ตัวนี้นะคะ ข้างๆนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างในนะคะ เป็นตัวแบบนี้ แต่ว่าที่หนีบของ Pocky จะเป็น สี อะไร สีไม่แน่ใจนะคะ เรามาดูกันเลย ค่ะเราจะมาแกะกันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กับเครื่องตัว iPad ด้วยนะคะ ที่เราใช้ถ่ายนะคะ ลักษณะข้างใน เป็นสีชมพูมุกนะคะ เมื่อกี้จะเอาออกมาให้ดูนะ กี้คิดว่านะคะว่ามัน ใหญ่มาก แล้วอันนี้จะเป็นถุงที่เราใช้ใส่ ไอตัว เลนนี่นะคะ ลักษณะตัวเลนจะใหญ่มาก ลักษณะเลนจะเป็นแบบนี้ เราก็จะใส่กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็ใส่ไปเลย หมุนใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ แน่นแล้วนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเลยค่ะ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะเห็นกล้องนะ เวลาอ้ามันก็จะเห็นข้างใน อย่างเมื่อกี้เอานิ้วสอดเข้าไปปุ๊บ เห็นนิ้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นนิ้วเมื่อกี้แต่เมื่อกี้จะลองมาใส่กับเครื่องตัว iPad ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เลย ตอนนี้เมื่อกี้ได้ใส่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ มันจะเป็นแบบลักษณะ นี่คืออยู่ใกล้นะ อยู่ใกล้นะคะ มันก็จะเหมือนแบบอยู่ไกลนะ อันนี้ใกล้มาก อันนี้จะมีเครื่องปอก iPad มันบังอยู่ด้วยนะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะของกล่องนะคะ นี่นะคะ นี่เลย นี่จะเป็นลักษณะฝาที่เราใช้ปิดนะคะ มันอ่านว่า เลนส์ for อะไรไม่รู้นะคะ ดิกิ โอ้ช่างมันเถอะค่ะ คาเมล่าอะไรนะ ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะก็เจอแล้ว ก็จะเป็นตัวอันนี้ที่ใส่นะคะ ก็จะเป็น2ก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะคะ คือมันจะมาแบบนี้นะ กล่องจะมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นของวัสลีนนะคะ นี่นะ อันนี้จะใช้กับกล้องอะไรทั่วไปได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นใช้กับ iPad นะคะ ซึ่ง Pocky ได้ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็น iPhone นะคะ อันนี้จะเป็น iPhone อย่าสนใจนิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 0.4 นี่น่าเก็บ นะคะ อันนี้ Pocky ก็ยังไม่ได้ถอดออกเลยนะ ซึ่งมันจะดูเหมือน เดี๋ยว Pocky จะให้เปรียบเทียบนะคะ อันนี้คือตอนใส่นะ ตอนถอดออกให้ดู อึ๊บ นี่คือถอดออก นี่คือใส่ จะเห็นความแตกต่างนะคะ คือพอเวลาใส่นะคะ มันจะเห็นเป็นแบบว่าเต็มเลยนะ มันจะเห็น กล่องนี้นะคะ ลักษณะเต็มนะ พอถอดออกมันจะเห็นแค่ครึ่งหนึ่ง เห็นไหม จะเห็นแค่ครึ่งหนึ่ง มันต้องถอยกล้องกลับมานะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลย กด subscribe นะคะ พอกด subscribe เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีปุ่มกระดิ่งให้เรากดนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Pocky นะคะ ไงก็ไปละ บ๊ายบาย